ขีดขีดขีดสคริปต์เสียงบรรยายมิตซูบิชิ ปาเจโร สปอร์ต ประมาณ 1,000 คำ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงรถ SUV ที่เป็นตำนานและได้รับความนิยมไปทั่วโลก รถคันนี้เต็มไปด้วยพลังความหรูหราและความสามารถในการลุยทุกเส้นทาง ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Mitsubishi Pajero Sport รถ SUV ขนาดกลางที่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1996 Mitsubishi Pajero Sport ถูกสร้างบนโครงสร้างแบบ Body on Frame ทำให้ตัวรถแข็งแรงทนทานและเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย โครงสร้างแบบนี้จะทำให้รถมีความมั่นคง สามารถรับน้ำหนักได้ดีและให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเมื่อขับบนเส้นทางที่ขรุขระ ในด้านขุมพลัง Pajero Sport มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งดีเซลและเบนซินที่ให้แรงบิดสูงและกำลังขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ของ Pajero Sport ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยให้การยึดเกาะถนนที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางโคลน ทางหินหรือทางลาดชันคุณจึงมั่นใจได้ว่าจะไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย ความสูงจากพื้นของรถถูกออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับการลุยทางออฟโรดทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องใต้ท้องรถชนกับสิ่งกีดขวาง ระบบการสะเทือนแข็งแรงและนุ่มนวลให้ความสบายตลอดการเดินทางแม้บนถนนที่ขรุขระ มาดูที่ดีไซน์ภายนอกกันบ้าง Pajero Sport โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่ดูดุดันไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ทำให้รถดูสปอร์ตและทรงพลังเมื่อวิ่งบนถนน เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย เหมาะกับคนที่ชอบความเท่และความหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระและปรับได้หลายระดับ เพิ่มความสบายเมื่อเดินทางไกลฟีเจอร์ภายในมีทั้งจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบความปลอดภัยมากมาย เช่นถุงลมนิรภัย ABS Traction Control และเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้คุณและครอบครัวปลอดภัยตลอดการเดินทาง Mitsubishi Pajero Sport เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนที่รักการผจญภัย ไม่ว่าคุณจะเดินทางท่องเที่ยวในเชียงใหม่ ภูเขาเหนือสุดของไทย หรือจะขับรถในกรุงเทพรถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองทุกความต้องการ เรื่องความประหยัดน้ำมันก็ไม่แพ้ใคร เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ระยะทางต่อการเติมน้ำมันหนึ่งถังได้ไกลขึ้น ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลกับครอบครัวหรือการผจญภัยบนเส้นทางที่ยากลำบาก Mitsubishi Pajero Sport คือคู่หูที่ไว้ใจได้ ดังนั้นหากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่รวมความแข็งแรงความสปอร์ต ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยไว้ในคันเดียว Mitsubishi Pajero Sport คือคำตอบสำหรับคุณอย่างแน่นอน ขีดขีดขีด